สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูแกงเผ็ดปลานิลนี่นะคะปลานิลนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดเลย แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ด นี่ใบกะเพรา ก่อนอื่นนะคะ สมพรก็จะนำปลานิลไปทอดก่อนนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า น้ำมันอันนี้ก็เป็นน้ำมันทอดที่เหลือนะคะ ยังทอดได้อีกนะคะ ก็ใช้น้ำมันเก่า นี่นะคะ ยังไม่ดำก็ทอดได้นะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการทอดปลานิลกันนะคะ นี่น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ซึ่งสมพรเองก็ทำกินเรื่อยๆมานะคะ นี่จ้า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลย ปลาอันนี้สมพรหั่นก่อนนะคะ ทอดเป็นชิ้นๆ ไม่ได้ทอดทั้งตัวนะคะ ปลานิลอันนี้นะคะ สมพรก็ทำมาหลายหนแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นทอดให้หลาน แล้วก็ปลานึ่ง นึ่งนะคะ แล้วก็ทำปลาราดพริก ปลาสามรสนะคะ แล้วแต่นะคะว่าวันไหนจะทำอะไร วันนี้ก็ได้เมนูอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้จะหั่นเป็นชิ้นๆ ไม่ได้ทอดทั้งตัวนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าปลาจะเหลืองนะคะ ทอดก่อนที่จะนำมาแกงนะคะแกงเผ็ดปลานิลนะคะวันนี้ กลิ่นหอมมากๆเลยนี่นะคะ เปิดไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องให้ปลาเหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับ ไม่งั้นปลาจะไม่เป็นชิ้นนะคะ นี่เหลืองแล้วนะคะ ไม่ติดกระทะด้วย ปลาก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ขนาดกลางๆนี่จ้า เราก็พลิกด้านเลยนะคะทอดก่อนนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราแกง เนื้อปลาจะได้ไม่เละนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนทอดก่อนหรือไม่ต้องทอด นี่นะคะปลานิลถ้ามีตัวใหญ่ๆสมพรก็จะนำมาราดพริกสามรส นำมานึ่งนะคะ นำมาทอดแล้วแต่โอกาสบางวันนะคะนี่จ้า เราก็ทอดให้เหลืองประมาณนี้ก็พอนะคะ นี่จ้า นี่จ้าก็เอาแค่นี้พอนะคะ ตักพักไว้นะคะ เราก็มาเคี่ยวเครื่องแกงเผ็ด นี่นะคะ กับน้ำมัน เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวให้หอมเลย นี่จ้า เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย เราปรุงก่อนนะคะ เวลาแกงเราก็จะได้ไม่ต้องแกงนานนะคะ ใส่น้ำตาลจ้า ก็จะมีรสเผ็ดเค็มหวานนะคะ แกงเผ็ด นี่ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ นี่จ้า เราก็ทำเอาปลาลงไปนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะได้นะคะ แต่สมพรก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ นี่ น่ากินมากๆเลย นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพรา นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า ไปค่ะ เราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เมนูแกงเผ็ดปลานิลทอดนะคะ อร่อยๆจ้า วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มากินด้วยกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ก็อยากให้เพื่อนๆลองนำไปทำทานดูนะคะ ง่ายๆ เมนูบ้านๆนะคะ อร่อยๆจ้า ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวกัน สวัสดีจ้า